ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมนะคะ ก็อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ประมาณ 19 องศานะคะ ที่บางปะอินประตูน้ำพระอินทร์บางปะอินอยุธยานี่นะคะ น้อยครั้งนะคะที่อากาศหน้าหนาวเนี่ยจะลดลงนะคะ เหลือ 19 20 หรือว่า 18 19 20 นะคะ จริงๆอากาศเนี่ยเย็นลงมาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะคะ เมื่อวานก็ 19 นะคะ วันนี้ก็ 19 องศาอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ย ออกมาโอ้เจ้าแครอทวิ่งไล่เขานะคะ เราออกมาพาน้องหมาออกมานะคะ ตั้งแต่ 6 โมงค่ะตั้งแต่ตอนมืดๆที่ได้ออกมานะคะ ไปกันค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะไปกันเสียงลมแรงหน่อยนะคะ อากาศ ที่นี่นะคะ ก็พาน้องหมาออกมาเล่นนะคะ คือข้างบ้านนี่แหละหลังหมู่บ้านเนาะที่เห็นไฟสว่างนี่นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ เราก็ออกมาพาน้องหมาออกมาเล่นทุกวันนะคะ แล้ววันนี้แบบ อากาศเย็นมากนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะเช้าวันอาทิตย์ อากาศก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ 19 องศานะทุกคนยังมืดอยู่เลยนะคะเนี่ยประมาณ 6 โมงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้ามืดก็คือ 6 โมงนะคะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ ที่ เราออกมากับน้องหมานะคะ แต่ว่าก็ระมัดระวังตัวเองอยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ามืดๆนะคะ ก็พื้นที่ว่างๆเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยสวยงามนะคะ ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ยามเช้ามืดนะคะ ทุกคน บรรยากาศลมก็แรงนะคะ เจ้าน้องหมานะเขาก็เล่นกันอยู่นะคะ ทุกคน มีน้องหมามาด้วยเนี่ยประมาณ มีแครอทนะคะมีน้องหมีแล้วก็มีเจ้าชาลีนะคะที่มา
โอ้ยบรรยากาศดีมากทุกคน 19 องศาก็คือ
ออกมาวิ่งเล่นกันนะคะเราก็เลยถ่ายบรรยากาศ
ถามว่าหนาวมากไหม ก็ยังเย็นค่ะเย็น
สวยๆยามเช้าให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ
ลมค่ะมีลมแล้วก็ที่นี่ปกติแล้วก็จะไม่ค่อยมีอากาศที่แบบ ลงมา 19 18 อะไรเงี้ย 20 19 18 เท่าไหร่นักนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 22 23 องศาก็เย็นสบายแล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้แบบ อากาศ อุณหภูมิลดตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนด้วยค่ะ เริ่มลดลงเนาะแล้วก็มีลมนะคะ ทำให้เพิ่มความ หนาวเย็นนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้ามืดนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ วันนี้นี่เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ เด็กๆเด็กๆเล่นกัน เด็กๆเล่นกันนะคะ จริงๆ ในภาพนี้ ก็ไม่มืดเท่าไหร่นะคะในสถานที่จริงเนาะแต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะมืดนิดนึงนะคะตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน ลูกหมี พอดีน้องลูกหมี <laughs> มองไม่เห็นนะมืด มืดมากนะคะเพราะน้องตัวสีดำด้วยค่ะ อันนั้นเจ้าชาลีเห็นไหมแล้วก็เจ้าแครอทนะคะก็เล่นกันอยู่นั่นแหละค่ะแถว ข้างๆนะคะทางออกหมู่บ้านนะคะก็ระมัดระวังตัว พอสมควรนะคะดูซ้ายดูขวาก่อนว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันมืดๆนะคะ อุ๊ยบรรยากาศดีมากเลยหนาวเย็นหนาว19องศานะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่29นะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่29เริ่มสว่างนะคะทุกคน เมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยเนาะแป๊บเดียวพระอาทิตย์ก็เริ่ม ขึ้นแล้วค่ะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ บรรยากาศลมแรงนะคะประตูน้ำพระอินทร์บางปะอิน โอเคละเพื่อนหมดเพื่อนหนีไปหมดแล้วนะคะก็อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่6 โมงนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วก็เย็นนะคะเย็นมือแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศสวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีแบบอากาศแบบ เย็นสบายแบบนี้นะคะ ไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะหลายๆพื้นที่ก็อากาศเย็นลงลดลงนะคะทำให้อาจจะไม่สบายได้นะคะทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะยังไงวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวของบรรยากาศดีๆที่ประตูน้ำพระอินทร์บางปะอินให้กับเพื่อนๆได้รับชมเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่นะคะเรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ สวัสดีวันอาทิตย์ขอให้โชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะขอให้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าส่งบรรยากาศ ดีๆสวยๆกับเพื่อนๆได้รับชมเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ